เมื่อประคองเอกัคคตาจิต เอกัคคตารมณ์อยู่อย่างนี้ จิตจะเริ่มวางอุเบกขาในกาย คือไม่รับรู้แล้วว่ากายเสวยทุกขเวทนา ถ้าประคองจิตต่อไปอีก จิตจะวางอุเบกขาในกายสิ้นเชิง ตรงนี้ท่านเรียกว่าจตุตถฌาน คือไม่รับรู้แล้วว่าโลกนี้มีกายอยู่หรือไม่ ถ้าจะเรียกว่ากายหายไปก็ไม่ผิด เมื่อดำเนินจิตมาถึงตอนนี้ บางคนจะเห็นโลกนี้ราบเป็นหน้ากลอง ไม่มีภูเขา ไม่มีแม่น้ำ ไม่มีทะเล มีแต่อากาศที่เวิ้งว้าง กับหน้ากลองที่ราบเรียบ และเห็นนิมิตจิต เหมือนเหรียญบาทวางอยู่บนหน้ากลองอีกที เห็นแค่สามสิ่งเท่านั้น คืออากาศที่เวิ้งว้าง หน้ากลองที่ราบเรียบ และเห็นเหมือนวัตถุชิ้นหนึ่งวางอยู่บนหน้ากลอง สภาพจิตแบบนี้ไม่ได้เป็นกันทุกคน บางคนเห็นเพียงกายหายไป จิตสงบนิ่งมีอารมณ์เดียว มีความผ่องใส เหมือนจิตสว่างเท่านั้น เก้า ถ้าจะเจริญอรูปฌานต่อไป ก็กำหนดอากาศที่เวิ้งว้างนั้นเป็นอารมณ์ แต่ถ้าจะถอนจิตออกมา เพียงนึกคิด จิตจะเริ่มถอนตัวเองออกมา ขณะจิตเริ่มถอนตัว มีอาการที่เหมือนกันคือ จะเหมือนการดึงหมากฝรั่ง หรือยางวงที่ติดแน่นกับพื้น จะวูบวาบขึ้นลงอยู่สองสามครั้ง ก็จะถอยกลับออกมารับรู้อารมณ์ภายนอกตามปกติ เมื่อมีปัจจัยให้จิตเคลื่อนจากฌานมารับรู้กายอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครเคยฝึกพิจารณาอสุภะอยู่บ่อยๆ ในบางครั้งก็จะเกิดภูมิรู้ภูมิธรรม เห็นนิมิตร่างกายตัวเองเป็นอสุภะ อาจเห็นมันสมองไม่มีกะโหลกหุ้มอยู่ และลามไปเห็นร่างกายตัวเองเป็นเนื้อแดงๆ ปราศจากผิวหนังห่อหุ้ม เห็นชัดเจน หลับตาก็เห็น ลืมตาก็เห็น แม้ลุกขึ้นยืนหรือเดินแล้ว ก็ยังเห็นเหมือนเห็นด้วยตา แต่จริงๆเห็นด้วยจิต แต่ถ้าใครเคยพิจารณาร่างกายเป็นไตรลักษณ์อยู่บ่อยๆ ก็อาจจะเห็นนิมิตกายตัวเองเป็นไตรลักษณ์ เห็นสภาวะเกิดขึ้นชัดเจนติดตา ขนาดที่ว่าผ่านไปเป็นสิบปียี่สิบปี เหมือนย้อนระลึกก็ยังชัดเจนในดวงใจ เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้ เหมือนความฝันบางอย่าง ที่เราประทับใจไม่ลืมตลอดชีวิต การเห็นอย่างนี้ท่านเรียกว่าลักขณูปนิชฌาน เพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัติธรรมเข้าสมาธิ จึงไม่ควรอยากพิจารณากายหรือธรรมใดๆ ถ้าพิจารณาให้พิจารณาก่อนเข้าสมาธิหรือหลังออกจากสมาธิแล้ว แต่ไม่ควรพิจารณาในระหว่างที่กำลังเข้าสมาธิ เพราะความคิดอยากพิจารณาตัวนี้เป็นภวตัณหา เป็นนิวรณ์ จงรู้ให้เท่าทัน ถ้ารู้ไม่ทัน จิตจะเข้าสมาธิลึกไม่ได้ จงอย่าห่วงว่าทำสมาธิแล้วจะไม่เกิดปัญญา ให้รู้ไว้ว่าปัญญาสภาวะที่เกิดขึ้นเองหลังจากเข้าสมาธิลึกแค่ครั้งเดียว ดีกว่าเราตั้งใจพิจารณาร้อยครั้งพันครั้ง แต่โดยแท้จริงแล้วครั้งเดียวที่เกิดขึ้น ก็ไปจากร้อยครั้งพันครั้งที่เราพิจารณาในยามปกตินั่นแหละ เหมือนเราสะสมเหรียญบาทไว้เรื่อยๆจนครบหนึ่งร้อยเหรียญ เมื่อนำเอาไปแลก จะได้แบงค์ร้อยจำนวนหนึ่งใบ เมื่อกล่าวโดยสรุปในเรื่องอานาปานสติ สมาธิมีอยู่สามระดับคือขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิ ซึ่งอัปปนาสมาธิเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าฌาน เป็นการเรียกฌานทั้งหมดในภาพรวม ฌานหมายถึงการเพ่งอารมณ์จนจิตแนบแน่นเป็นหนึ่งเดียวกับอารมณ์ ซึ่งสภาวะบางอย่างในขณะที่เข้าฌานอาจจะแตกต่างกันไปบ้างตามจริตนิสัยตามอินทรีย์บารมีและตามวิธีการที่เคยฝึกมา เพราะฉะนั้น อย่าเอาสภาวะใดสภาวะหนึ่งเป็นพระเอกถูกต้องหมด แล้วจัดให้สภาวะอื่นเป็นผู้ร้ายผิดหมด สิ่งที่ควรยึดเป็นหลักเป็นพระเอกถูกต้องหมดทุกอย่าง สิ่งนั้นคือองค์ประกอบของฌานแต่ละขั้น หนึ่ง ปฐมฌานมีองค์ห้าคือวิตกวิจารปิติ สุข เอกคตา สอง ทุติยฌานมีองค์สามคือปีติ สุข เอกคตา สาม ตติยฌาน มีองค์สองคือสุข เอกคตา สี่ จตุตถฌานมีองค์สอง คือเอกคตาอุเบกขา ห้า อากาสานัญจายตนะ มีองค์เดียว คือมีอากาศไม่มีที่สิ้นสุด หก วิญญาณัญจายตนะ มีองค์เดียวคือมีวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุด เจ็ด อากินจัญญายตนะ มีองค์เดียวคือความไม่มีอะไร แปด เนวสัญญานาสัญญายตนะ มีองค์เดียว คือมีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่